สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ อันนี้สวนหญ้าเนาะจ้ะหญ้าในเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะปลูกได้ ประมาณเดือนหนึ่ง พร้อมตัดละจ้ะแบบไว ให้ผลผลิตไวคักเนาะพี่น้องขนาดเราจะปลูก พวกนี้ก็จะเป็นหญ้าในคือกันเนาะพี่น้อง หญ้าในหญ้าแพงโกลาจ้ะทางปุ่น ทางปุ่นแพงโกลาเนาะ หาเลาะเบิ่งหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ยามฝนมันก็งามเบิดละจ้ะหญ้าก็ได้ มันพอน้ำเนาะจ้ะหญ้าพวกนี้มันเป็นหญ้าที่ว่าต้องการน้ำเนาะจ้ะ มันมักน้ำอยู่แล้วเนาะ หญ้าธรรมชาติก็ขึ้น แต่มันหญ้าอิหยังแหน่เนาะพี่น้อง มันตาต่ำเนาะจ้ะนี่ มันแข็ง ใบแข็งๆนี่เป็นอันตาต่ำ ตัวนี้ขึ้นเองเนาะพี่น้องบ่ได้ บ่ได้เอามาปลูกเด้แต่มันมาแต่ไส นี่คือจักแม่นหยังบุ เกิดซ้ำซ้ำปะปิซ้ำปะปุยเนาะจ้ะพี่น้อง ซุมบ่ได้ใส่ปุ๋ยสิบ่ค่อยงามปานใด นี่จ้ะอันนี้เป็นสวนหญ้าให้งัวเนาะพี่น้อง มาอัปเดตเนาะจ้ะพี่น้องทางพุ่นกำลังดำนาเด้บัดนี้ ปกติสิบ่ได้ดำดอกจ้านาแต่ว่าปีนี้อั่น ปลูกมัน ปลูกแล้วแล้วบ่ได้ถอนจักเทื่อคายาก ไปเอามาบัดมาถอนตอนฝนเร่งเนาะจ้ะ มันก็เน่าซั้นแหล้วบัด เน่าแล้วแล้วหว่านข้าวก็หว่านบ่ได้เพราะว่า มันกายยามเนาะพี่น้อง เขาตัดข้าวเบิดแล้วจ้ะยามนี้ เอออันนี้ก็จักมันหญ้าหยังเนาะพี่น้องเนาะแข็งแข็ง ลำแข็งแข็ง เกิดเองอยู่จ้ะนี่ก็ได้ เป็นลำแข็งแข็ง แพร่ดีคักคือกัน ตัวนี้ก็ได้บ่ได้เอามาปลูกเดะนี่มาเองเนาะจ้ะ ดำนาเนาะพี่น้อง ปลูกมันไว้แล้วทีนี้ก็เลยได้ดำ ดำไร่เดียวนี่แหละจ้ะ ฝากติดตามช่องแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อบ่ค่อยได้อัพอิหยังลงจักเทื่อ ญ้อนว่ายากเนาะจ้ะ ยามนี้ก็เขียวเนาะจ้ะเขียวทางใดก็เขียวไปเบิดแล้วล่ะเนาะ ยามตัดข้าวตัดอันนี้เนาะจ้ะช่วงนี้ นี่เนาะจ้ะ